Everything is possible. We make it work.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมณิสาวงศ์ขัดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสการปัญญาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุริพงษ์เจนจงครับ
พวกเราเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มาจากโรงเรียนบ้านห้วยทราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 6 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการทำขนมทองม้วนสมุนไพรค่ะ ขนมทองม้วนสมุนไพรมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ แป้งสาลี 850 กรัม ไข่ไก่ 5 ฟอง น้ำกะทิสด 500 กรัม น้ำตาลทราย 600 กรัม น้ำใบเตย 250 กรัม เนย เกลือ และงาดำค่ะ วิธีการทำมีดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะครับ ให้นำน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปในแป้งสาลีนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ครับ แล้วพอน้ำตาลกับแป้งเข้ากันแล้วนะครับ แล้วก็จะนำน้ำกะทินะครับ ที่เราเตรียมไว้ เทลงไปทีละนิดนะครับ จากนั้นนะครับ พอแป้งเข้ากันแล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนตีไข่นะครับ
เราก็จะมาตีไข่ให้เข้ากันก่อนนะคะ
ครับแล้วเราก็จะนำไข่นะครับเทลงไปนะครับ ครับแล้วเราก็จะนำน้ำใบเตยนะครับมาใส่ลงใน แป้งนะครับ จากนั้นก็คนให้เข้ากันครับ ครับแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำเกลือนะครับมาใส่ลงไป ใส่ประมาณครึ่งกระบวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็เราจะเอา งาดำนะครับใส่ตามใจชอบได้เลยครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาถึงวิธีการเอาขนม เอาแป้งขนมทองม้วนสมุนไพรมาใส่ในเตานะคะ
ขั้นตอนที่1ครับเราก็จะนำเนยนะครับ มาใส่ในเตานะครับเพื่อจะไม่ให้ขนมนะครับติดเตาแล้วก็จะให้ความหอมสำหรับขนมนะครับ ครับแล้วพอขนมได้ที่แล้วครบเวลา2 นาทีแล้วครับเราก็จะเปิดดูครับ ว้าวสีสันสวยงามมากเลยครับ แล้วก็จะม้วนเลยนะครับ ม้วนแบบนี้นะครับแล้วก็จะมาทอดไม้ ก็ ม้วนอีกอันนะครับ สีน่ารับประทานมากเลยครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้ทองม้วน ได้แบบนี้นะครับ อย่างที่เราพอใจครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะบรรจุทองม้วนที่เราได้นะครับ ใส่ถุงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องคลี่ถุงนะครับ ให้มันได้ฉากนะครับ นี่นะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำทองม้วนนะครับ ใส่ลงไปในถุงที่เราคลี่เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ติดฉลากนะครับ ผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนนะครับ ติดลงไป นี่นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ในการบรรจุถุงสำหรับถุงนี้นะครับ ขายถุงละ10 บาทเท่านั้นครับ
ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำขนมที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราไปขายหรือไปฝากขายที่ตลาดหรือแหล่งชุมชนค่ะ ค่ะทองม้วนสมุนไพรของพวกเรานะคะมี3แบบนะคะ 1. ขนมทองม้วนสมุนไพรที่ทำมาจากน้ำอัญชันค่ะ 2. ขนมทองม้วนสมุนไพรที่ทำมาจากน้ำกระเจี๊ยบค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ขนมทองม้วนสมุนไพรที่ทำมาจากน้ำใบเตยค่ะ